สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Jea Story นะฮะวันนี้ก็มี item camping นะครับที่น่าสนใจจะมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้ฮะ จาก Mobi Gerden มันคือ ไฟราวสำหรับการแคมปิ้งนะครับที่จะช่วยส่งเสริมบรรยากาศในการ ตั้งเต็นท์แคมปิ้งของคุณให้มีความสวยงามนะครับแล้วก็มีความ น่าตื่นตาตื่นใจมากขึ้นโอเคเอาละเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันถ้าพร้อมแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดครับกระชายให้พวกเราด้วยนะครับ
โอเคเอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องเจ้าไฟราวของ Mobi Gerden กล่องนี้กันดูนะครับซึ่งเจ้ากล่องเนี้ยผมซื้อมาราคาประมาณ500กว่าบาทนะครับแล้วก็มีโค้ดส่วนลดอะไรด้วย ก็ได้ไม่ถึง500บาทนะครับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างเหมือนเดิมนะซึ่งเจ้าตัวเนี้ยมันมีทั้งหมด2เวอร์ชันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องนะก่อนนะครับ มีอะไรเนี่ย บาร์โค้ดมีชื่อรุ่นมีอะไรอยู่อันนี้ก็จะบอกรายละเอียดนะครับเป็น item number อะไรเงี้ย แสงที่ได้นะครับจะเป็น sunny yellow นะครับ ขนาด10เมตรมีหลอดไฟ60ดวงนะครับ แล้วก็เป็นพลาสติกนะครับ แบรนด์ Mobi Gerden นะ ประมาณนี้เนาะก็รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับผลิตใน China อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกัน มาดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยมัน จะเป็นยังไงตัวนี้ผมสั่งมาเป็นรุ่นแบบใส่ถ่านนะจริงๆแล้วมันมีรุ่นที่แบบใช้กับ power bank ได้นะครับ ตัวนี้กันน้ำนะฮะไม่ต้องห่วงนะว่าใส่ถ่านแล้วมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ โอเคแกะออกมาก็จะมีถุงเป็นถุงผ้าดิบนะครับ Mobi Villa อะไรเนี่ย Mobi Gerden Outdoor Lifestyle อ่ะโอเคเดี๋ยวโยนกล่องทิ้งก่อนมาแกะดูด้านในกัน มันจะมีตลับสำหรับใส่ถ่านนะครับใส่ถ่าน 2A 3 ก้อนนะตัวนี้เป็นแบบคริสตัลบอลนะครับตัวนี้ เป็นหลอดไฟแบบคริสตัลนะครับ จำนวน60ดวงความยาว10เมตร สวยนะดูดีๆเห็นไหม เห็นไหมข้างในเป็นเหมือนเป็นคริสตัลนะครับ สายยาว10 เมตรสายสีเงินอันนี้เป็นตลับสำหรับใส่ถ่านซึ่งกันน้ำนะครับ วิธีใช้งานก็มี การกด3ครั้งเนาะอันนี้ฮะ 2A 3 ก้อน ก็ไม่มีอะไรนะตัวนี้ต้องชั่งน้ำหนักไหมต้องชั่งน้ำหนักไหมสำหรับไฟราวพวกนี้มันเหมาะกับการ camp car ซะมากกว่าเนาะพวก option เสริมอะไรพวกนี้นะฮะอ่ะไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักดูกันก็ได้นะฮะ ก็อาจจะได้แค่ใกล้เคียงนะเนื่องจากมันจัดระเบียบยาก โอเคประมาณครึ่งโลตีไปเลยนะว่าประมาณ500กรัมนะครับ496ก็ประมาณ500กรัมรวมถุงรวมอะไรด้วยเมื่อกี้นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาทดสอบ ใส่ถ่านกันดีกว่านะครับว่า มันจะมีความสวยงามประมาณไหนนะสำหรับเจ้าไฟราวประดับเต็นท์อันนี้นะครับ อันนี้พวงเดียวนะ10 เมตรได้ไฟ60ดวงโอเคเดี๋ยวผมไปเอาถ่านแป๊บหนึ่งครับผม อ่ะโอเคตอนนี้เอาถ่านมาแล้วนะครับ ถ่านขนาด 3A ส่วนชั่วโมง run time เนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีก็แล้วกันนะว่ามันใช้ได้ประมาณกี่ชั่วโมงนะครับ วิธีใส่นะ ตัวนี้เป็นสลักเปิดนะครับเนื่องจากมันเป็นกล่องกันน้ำเนาะ มีการเสริมความแข็งแรงนะครับตัวนี้เห็นไหม การเสริมความแข็งแรงมันไม่ได้ป๊อกแป๊กบอบบางนะ ราคาตั้ง500อ่ะ บอบบางไม่ได้แล้วล่ะบอบบางนี่ขายได้ครั้งเดียวครับผม ใส่เข้าไปรุ่นนี้เราสามารถใช้ถ่านชาร์จได้นะสำหรับใครที่แบบว่า ไม่อยากเปลืองเงินนะครับสวิตช์นี้ก็จะเป็นยางหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับ ลองเปิดกันดูนะครับ เฮ้ยเป็นไงอันนี้กด1ครั้งนะครับก็ลองตรวจสอบดูว่าไฟเราติดทุกดวงหรือเปล่านะตัวนี้ กดอีกทีหนึ่งนะครับ บิด1 2 2คืออะไรอ่ะ1 timer อ๋อกดค้างคือหลีหรือเปล่า ก็ไม่หลีไม่อะไรนะ กดครั้งแรก ปั๊บ ครั้งสอง ก็กดได้3ครั้งอ่ะแต่อันแรกมันไม่รู้โหมดอะไรอ่ะ timer เดี๋ยวผมไปดูอีกทีหนึ่งนะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับโหมดแรก timer เนี่ยผมไปศึกษาแล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ ว่า เขาบอกประมาณว่าหลังจาก6ชั่วโมงในการเปิดไฟเนี่ยมันจะดับเองโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับโหมดแรกนะครับแล้วก็ตัวนี้การระดับการกันน้ำเนี่ยก็คืออยู่ที่ ระดับ IP44 นะครับ เจ้าไฟตัวนี้ก็คือความสว่างมันอาจจะไม่มากเท่าไหร่ นะ แล้วก็อุณหภูมิแสงที่เราได้นะครับก็คือ 250 องศาเคลวิน นั่นเองนะครับ ลูกบอลเนี่ยมีความกว้างอยู่ที่ 2.3 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 542 กรัม แต่จริงๆแล้วเราชั่งก็ไม่ถึงเนาะ ก็ไม่ถึงนะครับ แล้วก็มันจะมีพวกที่เป็นหัว USB อะไรอีกนะครับสำหรับใช้กับ power bank นะฮะ แต่พวกนั้นนะระดับการกันน้ำก็จะ drop ลงไปนะครับ เหลืออยู่ที่ประมาณ IP 20 เท่านั้นเองนะครับ ก็คือใครอยากได้กันน้ำกันฝนก็คือต้องใช้แบบ ใส่ถ่าน 2A ตัวนี้นะครับอ่ะหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟนะครับ เราจะมาดูแสงกันว่าจะได้ความสวยงามอุณหภูมิแสงประมาณเท่าไหร่ ส่วนเรื่องความสว่างเนี่ย บอกได้เลยว่าใช้ถ่านนะเนาะก็ต้องทำใจนะครับ โอเค เดี๋ยวผมปิดไฟ เลยนะครับ ชึบ ก็ จะได้แสงประมาณนี้นะฮะนวลๆตาแบบนี้เนาะ ก็สวยดีนะสำหรับประดับหน้าเต็นท์นะก็คือเราแบบเน้นไฟอ่อนๆ เนาะแล้วก็วางแบบ บนโคมเต็นท์อะไรเงี้ยชายคาเต็นท์นะครับรอบๆเต็นท์ก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะว่าไฟประดับตัวนี้ มันใช้ประมาณไหนแล้วเดี๋ยวผมจะลอง ขึง คลายให้ดูนะครับ ว่าลองแขวนดูนะตามบ้านเนี่ยว่ามัน แขวนแล้วจะได้ประมาณไหนโอเคนะครับ เดี๋ยวผมไป set up ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะฮะ ดับไฟในห้องทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำการแขวนให้ดูนะ เจ้าตัวนี้ อันนี้ผมก็ใช้ไฟจากหัวกล้อง GoPro อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะฮะผมก็ได้เอา carabiner นะครับมาติดที่กล่องเพิ่มเข้าไปเนาะเพื่อที่ว่า เราจะได้ไปแขวนได้ง่ายๆนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแยกสายนะครับ เห็นไหม ตัวนี้จะเป็นตัวแยกสายแบบนี้นะ ลูกบอลก็จะเป็นระวังแตกก็แล้วกันนะ โอเคไหมฮะ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือเจ้าตัว ไฟ อันนี้คือผมผนังผมเนี่ยยาวประมาณ3เมตรนะครับ ก็จะแขวนได้ประมาณนี้นะฮะ3รอบ ก็ใกล้เคียงความจริงอยู่นะว่า10 เมตรนะครับ แต่แสงสว่างอ่ะก็ลองดูเอาละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟหัวกล้องดูนะครับ ก็เหมือนหิ่งห้อยอ่ะพูดตรงๆ ก็คือเหมือนหิ่งห้อยมากกว่านะ แล้วก็เจ้ากล้อง GoPro เนี่ยมัน ถ่ายในที่แสงน้อยไม่ค่อยดีนะครับ นะก็ประมาณนี้นะเหมือนหิ่งห้อย อ่ะสรุปว่าเจ้าตัวนี้มันใช้งานได้น่าจะประมาณที่ 18 ชั่วโมงนะครับสำหรับถ่านชุดหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นคือ ถ้า ถ้าทางคุณนะครับใช้ถ่านชาร์จ ก็คือมันก็จะใช้งานได้ตามความจุ ของถ่านเนาะก็คือถ่านยิ่งจุมากมันก็จะยิ่งราคาสูงนั่นเองนะครับแล้วก็ ชุดหนึ่งอ่ะใช้ได้นานไม่นานก็นั่นแหละตามคุณภาพของถ่านชาร์จที่คุณใช้นะครับ อันนี้ก็เอาไว้เป็นทางเลือกสำหรับประดับหน้าเต็นท์เท่ๆนะครับก็ถือว่าเป็น gadget อย่างหนึ่งในการแคมปิ้งโอเคก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ